ครับชุดนี้นะครับถือว่าอยู่ในโครงการปลูกพริกเหลืองอินโดวงเล็บนชัยนะครับพริกเหลืองอินโดพันธุ์สายพันธุ์ที่ แน่นอนนะครับและชัดเจนนะครับ เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะสวยและทนต่อสภาวะอากาศแดดร้อนนะครับหรือหนาวจัดนะครับพริกตัวนี้นะครับ ทนต่อการขนส่งด้วยนะครับ1 คืน 2 คืน 3 คืนไม่เป็นไรนะครับไม่เน่าง่ายนะครับพริกเหลืองอินโดนะครับวงเล็บน้าชัยเป็นสายพันธุ์ที่ น้าชัยต่อสายพันธุ์เองนะครับตัวนี้ นะครับ ดกมากๆเลยนะครับดกและทนด้วยนะครับขนาดแมลงกินไปครึ่งเดียวมันยังไม่เน่าเลยนะครับนี่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่โม นะครับยาวเป็นคืบเลยนะครับ เวลากินต้องตัดท่อนนะครับค่อยตำน้ำพริก ไม่โม้นะครับ เรื่องจริงนะครับดกจริงๆนะครับดูกิ่ง ดูกิ่งนะครับดูกิ่ง ติดดินเรียดินเลยนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวจะถอนต้นนะครับแล้วก็ไปเก็บที่บ้านเอาก็แล้วกัน นะครับ วันนี้แกงไก่ให้น้าชัยเปล่าเนี่ย
ได้เตรียมจะงวดหน้ากันนอก
เหรอ
จะได้มาอีกไหมอ่ะ
มาอยู่แล้วล่ะ
งวดหน้ากันนอก
เออ
กินไก่กันจะเอาเป็นตัวบ่จ้ะ
เอาเป็นตัวละค่ะแล้วลากก็ไปกินในป่าค่ะ <laughs> ลากไปกินนะแล้วไปอยู่ที่ป่าที่ป่าเลือดแดงฉานหมดเหลือแต่ขนนะคะกินแม้กระทั่งเล็บไก่ เอ๊ะนี่ที่พูดนี่ไม่ใช่น้าชัยนะตัวอะไรวะเหมือนตัวจระเข้ <laughs> อย่าบอกนะตบปากแตกนะบอกให้ ตัวอะไรนะเนอะคนนู้นกล้าบอกแน่เลย
ถามยายหนึ่งได้ปะ
<laughs> ตัวไอ้เข้ไอ้เข้น้อย
แมวน้อย
พูดแบบลุงค่อมได้ไหมไอ้ซาด <laughs> ลุงค่อมตลกก็บอกไอ้ซาด ดกนะครับเม็ดยาวนะครับเรียวสวยเลยนี่ครับสวยมากๆเลยครับเหลืองอินโดของแท้
แล้วคอมก็คิดถึงอยู่นะ
นักคอมก็คิดถึง ไปเลยไอสัตว์คอม <laughs> พูดเล่นนะครับ <laughs> พี่ นักคอมจากไปก็คิดถึงนะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่คิดถึงแกนะครับตลกนะครับตลกแล้วก็สร้างแรงดลบันดาลใจหลายๆอย่างนะครับเป็นไอดอลของน้าชัยเลยนะครับคำว่าไอ้ซาดนะครับ <laughs>
คิดถึงอยู่นะแกว่าเมื่อไหร่จะตามไป
ดกนะครับเหลืองอินโดนะครับ ชุดนี้คือว่าเป็นปีที่3นะครับ ปีที่3นะครับพ.ศ.
64นะครับวันนี้วันที่ เท่าไหร่นะ วันที่30พรุ่งนี้หวยออกบ่ วันนี้30
พรุ่งนี้31
พรุ่งนี้31เดือน อะไรนะ เดือนกรกฎา เดือนกรกฎานะครับเดือนนี้ วันที่30เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 64นะครับวันนี้ ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับหิวข้าวแล้ว
ตามบ้านซื้อหวยมาแบ่งกันหน่อย
ผลผลิตนี้ก็ย้อนกลับไปเมื่อ4เดือนนะครับ4เดือนถึง5เดือนนะครับที่ปลูกแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่4กับเดือนที่5นะครับก็เก็บได้แล้วนะครับเพาะง่ายๆนะครับเพาะ1เดือนนะครับยาว1คืบหรือ1ศอกก็ได้เอาไปปลูก3เดือนนะครับแล้วก็ได้เก็บผลผลิตเหลืองแดงส้มอย่างที่เห็นนี้นะครับ ให้กับน้าชัยนะครับ แล้วก็4วันเก็บครั้ง4วันเก็บครั้ง4วันเก็บครั้ง4ถึง6เดือนถึงจะหมดเม็ด นะครับถ้าหมดแล้วก็ตัดกิ่งนะครับ ตัดกิ่ง ให้มันแตกใหม่แล้วก็ดูแลรักษา นะครับให้มันเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อยาวไปนะครับไม่มีกำหนดของพริกเหลืองอินโดที่จะอายุของเขายาวมากๆนะครับ ดูแลต่อให้ดีนะครับก็จะเก็บผลผลิตได้นานถึง2ถึง3ปีเลยทีเดียวนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูก พริกเหลืองอินโดนะครับเข้ามาในโครงการน้าชัยรีบนะครับช่วงนี้ราคาดีสัตว์ด้วยนะครับ ปลูกง่ายนะครับทนต่อดินฟ้าอากาศนะครับเพราะพริกนี้น้าชัยแกะสายพันธุ์เองนะครับผิวจะค่อนข้างจะ แวววาวนะครับ ทนต่อโรคต่างๆนะครับ ใบก็ทนเช่นกันนะครับเก็บได้นาน ขอโชคดีครับ เจอกันเคสต่อไปและสวนต่อไปครับสวัสดีครับ